นี่คืออีกหนึ่งนางเอกคุณภาพประจำทีมงานการแสดง ตอนนี้กำลังเป็นคุณครูอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดอ่างทองนะครับ นี่คือนางเอกเสียงดีแห่งกรุงศรีอยุธยา ติดตามไปด้วยตลกฝ่ายหญิงฝ่ายขวาของท่าน น้องคิมยาดาและซ้ายมือของท่านคุณเข้าฟ่างได้ดู ติดตามไปด้วยคุณกาลเกตและหนูรัตเน็ตไอดอลหรือดาวติ๊กตอกนะครับ
โล
มาแล้วนะครับ หนูรัตใส่ชุดสีบานเย็น
เสียงใหญ่จังเลยแม่
แยกให้ออกนะ ใส่ชุดสีเดียวกับปลายฟ้าเลย
มองธรรมชาติ มหัศจรรย์
เสียงเหมือนกูเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
ทั้งคอยระหารแถวหิน พงพฤกษาและวาริน เจนอาจินเบื่อจัง ทั้งสักุณาแกงกาไก่สัตว์เล็กใหญ่ทะยานชะนีก็ร้องก้องกังวานสา
มันจะได้เข้าบรรยากาศ
วแม่ รำคาญเสียงคลัง เรียกหาผัวน้องตัวเมียพาใจเสียงกายเสียวปวดสาวโสดอยู่โดดเดี่ยวอารมณ์ไม่เปลี่ยวเป็นปรัง เป็นสาวบ้านป่าไกลตาชาย คงหมดความหมายกระมัง
สาวเจ้าวันเพ็ญจากการแสดงของนางเอกปลายฟ้าวราพร
ช่วงสองมือเลยมึงดู
ฟังเสียงร้องจากหนูรัตเน็ตไอดอล
ฟังปลายฟ้าแล้วฟังปลายตีนบ้าง
อีบ้า อืม คนจะดังมีอุปสรรคอ่ะ
วาสนาไม่อะเนาะ
ฝากเทียงใจใจใจชื่อเธอ
อุ้ยขยันเอื้อนด้วย
ผู้คันเชิญสวยทานทิ้งหนูพิเศษสันจาน จะพังเล่นลอยหลบหลีหนูลารักโลกเล่นได้เป็นมิตรแกนตลาบ
ให้โอกาสเธอนะครับ เธอเป็นผู้พิการทางการได้ยินลิ้นไก่สั้นนะครับ เธอมีใจรักในด้านการแสดงทีมงานปานมยุราเพชรรุ่งจึงให้โอกาสนะครับ คิดซะว่าเราอยู่ในสังคมทุกคนเท่ากันนะครับ
ร้องจบแล้วช่วยแปลร่างหน่อยค่ะ
มึงไม่ต้องแปลหรอก
ขอให้ร่ำให้รวยนะคะขอบพระคุณนะคะ
ทำไมล่ะพี่
เออ อ่ะ
ร้องไหมมีใครร้องอีกไหม
โอ้ยไม่ร้องแล้วแค่หนูร้านร้องคนเดียวยังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่หรอกโอ้ย อีหนูรัตร้องไปจะเที่ยงคืนแล้วนะคะปลายฟ้า
ร้องอ่าร้องคนเดียวคุ้มทั้งวง
อาเทนา พี่จ๋าชีวิตของวันเพ็ญตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะไร้พ่อขาดแม่
เออ นั่นน่ะสิ
แต่โชคดีที่ยังมีพวกพี่เนี่ย
เรามันไม่ได้จนธรรมดานะ
ถูกต้อง
ทำไมอะ
จนจน
โอ้โหมึงอย่าตอกย้ำนักเลย
นี่พี่ วันเพ็ญเบื่อจังเลยอยู่บ้านทั้งวันเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มีที่เที่ยวที่ไหนบ้างหรือเปล่าพาไปหน่อยได้ไหม
ไปมรดกโลกมาล่ะ
เอ้ามีงานเหรอ
ว่าเนี่ย เขามีงานยิ่งใหญ่งานใหญ่งานโต
มีงาน งานใหญ่มากเลยเดินขาลากเลยเนี่ย
งั้นพวกพี่พาฉันไปหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เออ รีบไปเถอะ
ไปไหม
มีตังค์ไปเหรอ
มีนี่ก็เดี๋ยวเขาให้รางวัลมาแล้วเนี่ย
โอเค
เออ
ได้
ไปไปเที่ยวงานมรดกโลกกัน
เอ
สงสัยปลายฟ้าจะไปขี่ช้าง
ย ตั้ งใจ
ไม่ต้องขี่ขี่อีนี่เลยเนี่ย
เอ ยไม่อยู่ช้าเอยเจ้าวันเพ็ญหมายมุ่งนางเอยไม่ช้า
ดีแล้วที่ฉันไม่ได้เป็นนางเอก
ไว
และแล้วสาว
ทำไมอ่ะ
ไปแค่นางเอกร้องอย่างนี้
เจ้าวันเพ็ญ
ไป
ก็พาเพื่อนพร้อม
รีบไปเถอะพวกเรา
ออกจากบ้านรวมทาง.